คุณผู้ชมท่านนี้ถามอาจารย์ว่าการคุ้มครองเงินฝาก1 ล้านบาทของสถาบันการเงิน อันนี้เป็นการเอาเปรียบประชาชนที่มีเงินเก็บเพื่อใช้จ่ายยามเกษียณคือการคุ้มครองเนี้ยใน1 ล้านบาทเนี่ยค่ะเขาจะเริ่ม 11 สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะเขาขอคำแนะนำจากอาจารย์ค่ะ ว่าจะบริหารการเงินอย่างไรธนาคารไหนที่น่าเชื่อถือไม่ล้มละลายและที่สำคัญก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยว่าทำไมเขาต้องคุ้มครองเงินฝากให้เหลือเพียงแค่1 ล้านบาทจากเดิม5 ล้านถูกไหมคะ
เดิมเนี่ย50 ล้าน
50 ล้าน
แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆตามลำดับ นะคราวนี้ต้องอธิบายอย่างนี้นะ คือ สถาบัน คุ้มครองเงินฝาก จัดตั้งขึ้น ก็เพื่อเป็นหลักประกันให้กับผู้ฝากเงิน ที่จะได้รับการคุ้มครองถ้าหากว่ามันเกิดปัญหา
ค่ะ
ธนาคารนั้น จ่ายให้ ตามวงเงินที่คุ้มครองหรือประกันเงินฝาก แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามีเงินฝากมากกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดสถาบันการเงินเกิดมีปัญหาลงไป เราจะไม่ได้ส่วนที่เหลือ ไอ้นั้นถ้าเกิดว่าล้มละลายก็ไปทำการเฉลี่ยหนี้เฉลี่ยทรัพย์กันอะไรกันไปอันนั้นซับซ้อนเกินไป
ค่ะ
คราวนี้เอางี้ก่อน ผมว่าไหนๆจะตอบให้หมดไปทีเดียวเลย
ดีเลยค่ะ
คือผมเข้าใจว่าตอนนี้คงจะไม่มีการเลื่อนละ ไอ้เรื่องคุ้มครองเงินฝาก ต่อหนึ่งสถาบันการเงิน ต่อผู้ฝากหนึ่งราย
ค่ะ
ไม่เกิน1 ล้านเนี่ยนะ
11 สิงหาคมนี้
11 สิงหาคมเนี่ยนี่คงไม่เลื่อน คำถามก็คือว่า มันครอบคลุมใครบ้างก่อนนะมันครอบคลุมสถาบันการเงินไหนบ้าง
ค่ะ เยอะไหมคะอาจารย์
จะประกอบด้วยธนาคารพาณิชย์ไทย18แห่ง
ค่ะ
สาขาของธนาคารต่างประเทศในบ้านเราเนี่ย12แห่ง บริษัทเงินทุนที่ยังเหลืออยู่เนี่ย2แห่ง บริษัทเครดิตฟองซีเอ3แห่งทั้งหมดเนี่ย35แห่ง
ค่ะ
ก็จะมีคำถามตามมาว่า แล้วชนิดของเงินฝากประเภทไหนที่เขาคุ้มครอง
ใช่ค่ะเหมือนกับคุณผู้ชมท่านนี้ที่ถามเลย
ก็เป็นเงินบัญชีเงินฝากกระแสผมอธิบายทีเดียวเดี๋ยวค่อยถาม
ค่ะ
บัญชีกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากแล้วก็ใบรับฝากเงิน
ค่ะ
อันนี้คือ5ประเภทที่จะจ่ายให้ภายใน30วันถ้าสถาบันการเงินนั้นมีปัญหาสถาบันคุ้มครองเงินฝากจะจ่ายเงินเลยไม่ต้องรอว่าจะไปทำอะไรต่อไม่ต้องรออันนั้นต้องเกิดกรณีแบงก์ มีปัญหาสภาพคล่องอย่างรุนแรง คราวนี้มันก็จะมีคำถามตามมาอีกว่า แล้วสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ไปฝากเงินเนี่ย
ค่ะ สลากออมทรัพย์
เดี๋ยวสหกรณ์ออมทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยที่ไปฝากเงินเนี่ยคุ้มครองไหมไม่คุ้มครอง ไม่เกี่ยวกับสถาบันคุ้มครองเงินฝาก
ค่ะ
สลากออมสิน ไม่เกี่ยว
อืม
สลากธอส
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ค่ะ
สลากธกส ไม่เกี่ยว
ค่ะ
แล้วเงินฝากในสถาบันการเงินของรัฐ ไม่เกี่ยว ออมสินธกสธอส SME ธนาคารอิสลาม อะไรกันนึงอะ ธนาคารส่งออกนำเข้า
ค่ะ
เพราะถือว่ารัฐเป็นเจ้าของ ถ้ามีปัญหารัฐก็จะต้องไปดำเนินการจะเพิ่มทุนจะไปอะไรเป็นเรื่องของรัฐทำอันนี้มันจะเป็นฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยภายใต้การกำกับดูแลของพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงินกับพระราชบัญญัติคุ้มครองเงินฝากของสถาบัน คุ้มครองเงินฝากที่ตั้งขึ้นมา คำถามก็คือว่า ทำไมเขาถึงคุ้มครอง ไม่ทั้งหมดทุกคน
ค่ะ
คำตอบก็คือว่าเขาก็ต้องดูว่า ผู้ฝากเงินส่วนใหญ่เนี่ยมันคืออะไร
แล้วเราจะดูได้ยังไงอะคะอาจารย์
เอาเราก็ไปดูดิผู้ฝากเงินน่ะ
มีเยอะน้อยยังไงอะ
คนไทยอะนะที่มีเงินฝากในบัญชีธนาคารเกิน1 ล้านคนน่ะ
ค่ะ
มันมีแค่ล้านรายล้านบัญชีไม่ใช่ล้านรายนะล้านบัญชีบางคนอาจจะมีหลายบัญชีนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือส่วนใหญ่อะ เงินฝากจิ๊บจ้อยนั้นผมให้เขาทำตัวเลขออกมาผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมดู
ค่ะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเนี่ยขึ้นให้ดูนี่เลยค่ะ
เนี่ยคุณดูคุณดู
ที่มีเงินฝาก เกิน1 ล้านบาทหรือ 1 ล้านบาท
คนฝากคนที่มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 50,000 บาท
ค่ะ
94 ล้านบัญชีคิดไป87%ชาวบ้านส่วนใหญ่นะไม่ได้สนใจหรอก
อืม ค่ะ
แม้แต่มีเงินฝากตั้งแต่ 50,000 จนถึง1 ล้านบาทนะอีก4 ล้านบัญชี คนที่มีปัญหาจริงๆเนี่ย1 ล้านอะไรนะ 50,000 ถึง 100,000 บาท
ใช่ค่ะ
อันนั้นอีก4 ล้านบัญชี แสนบาทจนถึง 200,000 บาทอีก3 ล้านบัญชี
ค่ะ
200,000 ไอ้นี่คุ้มครองหมดนะ
ค่ะ
เกิน 500,000 ถึงไม่เกิน1 ล้านอีก
1,400,000 กว่าบัญชี
พวกนี้มัน 97% แล้วคุณดูคนที่เขาเดือดร้อนถ้าเกิดว่าเขามีเงินฝากมากกว่านั้นเนี่ยคุณดูได้มีสักเท่าไหร่
ในสัดส่วน
หมายว่าคนที่มีเงินฝากเกินเท่าไหร่เกิน1 ล้านอ่ะ เนี่ยล้านกับบัญชี
นิดเดียวเองอาจารย์
นิดเดียว 1.47% ที่เหลือเนี่ยเป็นทศนิยมตัวย่อยเลยคุณดูคนที่มีเงินฝากตั้งแต่10 ล้าน
ค่ะ
ไม่เกิน25 ล้านประเทศไทยมีแค่ 900,000 กับ 90,000 กับบัญชีเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเกินเท่าไหร่เกิน25 ล้านบาทขึ้นไปนะ
ค่ะ
20,000 กว่ารายเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคุ้มครองคนส่วนใหญ่ เหตุผลว่าทำไมเขาไม่คุ้มครองคนที่มีเงินฝากเยอะๆเพราะคนที่มีเงินฝากเยอะๆมีทรัพย์เยอะๆเนี่ยเขาย่อมรู้ว่าเขาจะบริหารความเสี่ยงยังไง คนมีตังขนาดนั้นนะ
อืม
มีตังเป็นร้อยล้านน่ะ
ค่ะ
มันก็จะไม่รู้หรือว่าเขาจะต้องยักย้ายถ่ายเทจัดระบบยังไงแม้แต่ง่ายๆเอาแต่เขาคุ้มครองบาทล้านธนาคารถ้าเรามี3 ล้าน
ค่ะ
ฝากอยู่แบงค์เดียวคิดว่ามันไม่ปลอดภัย ก็แบงค์ละล้านแบงค์ละล้านแบงค์ละล้านไปจบ
กระจายแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน
อันนั้นก็ง่ายที่สุดแล้ว แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสถาบันการเงินนั้นมีปัญหาไหม
ค่ะ
ในขณะนี้เรายังไม่เห็นร่องรอยอะไรอย่างนั้นเลย
อืม
นะแล้วถ้าเกิดว่าการคุ้มครองแบบนี้ก็จะทำให้สถาบันประกันเงินฝากหรือสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยทำหน้าที่ได้เต็มพิกัด
ค่ะ
ตอนนี้เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ 350,000 ล้านของเขาเองอะ
ค่ะ
ที่เขามีการคุ้มครองเนี่ย สถาบันการเงินแต่ละแห่งที่ได้รับการคุ้มครองเงินฝากไม่ว่ารัฐออกให้นะ ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าสถาบันการเงินนั้นเป็นคนจัดการนะ เขาต้องส่งเงินประกัน เขาต้องส่งเงินประกันให้กับสถาบันคุ้มครองเงินฝากเอามารวมไว้
ค่ะ
คือถ้าเกิดธนาคารมีปัญหาสักธนาคารหนึ่งเนี่ยนะผมคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วสองธนาคารก็ไม่มีปัญหาอย่ามีปัญหาทั้งระบบถ้ามีปัญหาทั้งระบบนะโมตัสสะภะคะวะโตไม่มีทางแล้วครับ
ในต่างประเทศเขาคุ้มครองเงินฝากอยู่ที่อะไรคะอาจารย์
น้อยจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าน้อยหรอกแต่ว่าคือต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกสถาบันประกันเงินฝาก ตัวต้นแบบเลยเนี่ยคือFDIC
ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย Federal Deposit Insurance Corporation อันนี้เขาก็ตั้งขึ้นมาตอนแบงค์ล้มๆก่อนหน้านี้แหละ
อืม
เขาก็เนื่องจากว่าสถาบันการเงินมันมีเป็นหมื่นๆเลย สถาบันการเงินไหนที่ไม่เข้า กับสถาบันคุ้มครองเงินประกันเงินฝากนี้ คนไปฝากต้องรู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยง
ค่ะ
มันก็จะแยกแยะได้ เขาคุ้มครองรายย่อยเท่านั้น วงเงินที่เขาคุ้มครองถ้าผมจำไม่ผิดนะ100,000 เหรียญ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
อืม
100,000 เหรียญนี่3 ล้านบาทแต่3 ล้านบาท100,000 เหรียญเขากับ1 ล้านบาทเราเนี่ยนะ คนละพิกัดกันนะ
เออคิดเป็นออกมาเป็นค่าเงินบาท
เขายิ่งรายย่อยลงไปอีกอ่ะ